จีนกลายเป็นตลาดหุ่นยนต์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก ในโรงงานขนาดใหญ่แทบจะไม่มีพนักงานอยู่เลย แต่กลับมีหุ่นยนต์เป็นแถวคอยผลิตและประกอบผลิตภัณฑ์ขึ้นมาอย่างประณีตและสม่ำเสมอในสายการผลิต จากนั้นผลิตภัณฑ์เหล่านี้ก็จะถูกขนส่งไปยังทั่วโลก ซึ่งภาพเหล่านี้ที่เคยปรากฏในภาพยนตร์ไซไฟ ปัจจุบันได้เกิดขึ้นจริงแล้วในประเทศจีน โดยในช่วงเดือนมกราคมถึงเดือนตุลาคมของปีนี้ หุ่นยนต์อุตสาหกรรมของจีนมียอดการผลิตมากถึง 298,000 ชุด ซึ่งเติบโตขึ้นเมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนถึง 51.9% ประเทศจีนได้กลายเป็นตลาดหุ่นยนต์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก การผลิตที่ล้ำสมัยซึ่งโดดเด่นด้วยหุ่นยนต์อุตสาหกรรมและอื่นๆ ก็กำลังจะกลายเป็นแรงขับเคลื่อนใหม่ที่ทำให้เศรษฐกิจเติบโต ตั้งแต่ปี 2016 เป็นต้นมา ด้วยการสนับสนุนของรัฐบาลจีน หลายพื้นที่ของจีนได้ทยอยจัดตั้งศูนย์นวัตกรรมการผลิตแห่งชาติ ซึ่งประกอบด้วยองค์กร สถาบันวิจัย และมหาวิทยาลัย ในจำนวนนี้ประกอบด้วยอุตสาหกรรมหุ่นยนต์ อุตสาหกรรมซึ่งครอบคลุมไปถึงหลายด้าน เช่น แบตเตอรี่พลังงาน อุปกรณ์ 5G ความถี่กลาง และความถี่สูง วัสดุแก้วชนิดใหม่ เครื่องใช้ในบ้านอัจฉริยะระดับไฮเอนด์ และคำสั่งเสียงอัจฉริยะเป็นต้น